คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะคะวันนี้ใครได้หวยฮานอยและลาวพัฒนาบ้างคะเนาะวันนี้เราปังสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะต้อมมีแนวทางหวยฮานอยนะคะวันที่ยี่สิบสองมาฝากนะคะฮานอยวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเนาะผลนะคะรอบพิเศษนะคะเพื่อนๆหนึ่ง สี่ สามแล้วก็หนึ่ง สี่นะคะอันนี้สูตรเลขกำลังวันสูตรหนึ่งเราไม่เข้านะคะเนาะมาดูรอบปกตินะคะรอบธรรมดาเนาะหนึ่ง สี่ หนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะมาตัวเดิมนะคะเพื่อนๆแล้วก็สองตัวล่างก็คือสอง ห้าค่ะเพื่อนๆเราเข้าสอง ห้านะคะเนาะเราเข้าเป็นตัวกลับต้องให้เด่นที่เลขห้านะคะให้ที่ห้า สองเข้าเป็นตัวกลับค่ะเพื่อนๆแล้วมาดูรอบ วี ไอ พี นะคะเจ็ด เจ็ด สามเนาะเจ็ด สามเราไม่เข้านะคะแล้วก็สองตัวล่างก็คือศูนย์ ห้าเราเข้านะคะตัวเด่นนะคะก็คือเลขห้าเนาะต้องให้ห้าศูนย์นะคะเราเข้าเป็นตัวกลับเนาะเพื่อนๆคะวันนี้เราปังสุดๆกันเลยเนาะหวยลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆมาตามหวยฮานอยอย่างที่ต้อมบอกนะคะสองงวดนะคะก่อนหน้านี้นะคะเข้าไปงวดหนึ่งและแต่ว่างวดที่ออกศูนย์ ห้าไม่เข้านะคะฮานอยจะเป็นศูนย์ สี่และศูนย์ หกแต่ออกศูนย์ ห้านะคะงวดนี้เนาะฮานอยหนึ่ง สี่แล้วก็สี่ หนึ่งลาวพัฒนามาสี่ หนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาตัวเดียวกับฮานอยพิเศษค่ะเพื่อนๆเนาะมาตัวเดียวกันเลยนะคะแต่แค่เป็นตัวกลับเนาะสาม สี่ หนึ่งนะคะฮานอยพิเศษออกหนึ่ง สี่ สามค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าหวยลาวนะคะเราต้องดูด้วยนะคะรอเนาะจะเล่นนะคะก็ต้องรอฮานอยออกให้ครบก่อนเนาะชอบตัวไหนก็ตามนะคะเพื่อนๆคะใครที่ถูกหวยแล้วนะคะยังไงก็มาตามกันต่อของวันที่ยี่สิบสองนะคะเนาะฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี รวมสามนอยวันที่ยี่สิบสองนะคะไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะมาดูนะคะอย่างที่ต้อมบอกเนาะเราเข้านะคะรอบปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะส่วนพิเศษหนึ่งสี่สามนะคะแล้วก็หนึ่งสี่นะคะเราหลุดเนาะไม่เข้านะคะพิเศษหลุดเนาะปกติหนึ่งสี่หนึ่งไม่เข้านะคะสองห้าเข้าเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขห้านะคะก็เข้าเนาะ วี ไอ พี ค่ะเจ็ด เจ็ดสามไม่เข้าศูนย์ห้าเข้าเป็นตัวกลับนะคะรูดห้าก็เข้าค่ะเพื่อนๆเรามาดูกันต่อของวันที่ยี่สิบสองนะคะหวยออกวันอังคารเนาะเลขกำลังวันนะคะสูตรหนึ่งเลขในตารางมีเลขแปดเลขศูนย์เลขห้า เจ็ด สี่เลขสามแล้วก็เลขหนึ่งนะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะเพื่อนๆเด่นจะเป็นเลขเจ็ดและเลขสี่นะคะเลขเจ็ดมีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะแล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดค่ะส่วนเลขสี่นะคะมีสี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สามสามสี่นะคะแล้วก็สี่แปดแปดสี่ค่ะตัวกันนะคะเพื่อนๆเป็นเลขห้าเนาะตรงนี้นะคะมีห้าศูนย์ค่ะห้าสามสามห้านะคะห้าสี่สี่ห้าเนาะแล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้าค่ะส่วนอันนี้เป็นเลขที่ต้อมชอบนะคะชอบส่วนตัวเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่ชอบเลขเดียวกับต้อมก็ซื้อตามได้นะคะต้อมชอบเนาะหนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะอันนี้กันเนาะของเมื่อวานไว้ด้วยนะคะแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะและตัวสุดท้ายเนาะแปดห้าห้าแปดนะคะสายวิ่งรูดค่ะวิ่งเลขเจ็ดนะคะรูดเลขสี่เนาะวิ่งเลขเจ็ดรูดเลขสี่นะคะเพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมจะเน้นให้เพื่อนๆห้าชุดเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกก็คือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะ สี่สามสามสี่นะคะเพื่อนๆ ห้าสี่สี่ห้าและตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ค่ะ กันไว้เนาะสามเจ็ดเจ็ดสามค่ะเพื่อนๆ ยังมีนะคะเลขในตารางนะคะที่ต้อมยังไม่ได้เจาะให้นะคะเพื่อนๆสามหนึ่งหนึ่งสามนะคะ สามแปดแปดสาม สามศูนย์ศูนย์สามนะคะเพื่อนๆถ้าท่านไหนยังไม่ชอบเลขตรงนี้นะคะ นำเลขที่ต้อมยังไม่ได้เจาะให้ไปเล่นก็ได้นะคะออกบ่อยเหมือนกันเนาะตัวเลขทั้งหมดนะคะเพื่อนๆเป็นเพียงการคำนวณนะคะจากสถิติหวยที่ออกไปแล้วเนาะแล้วก็อิทธิพลเลขตามกำลังวันนะคะท่านไหนชอบก็ซื้อตามนะคะหรือว่าดูแล้วเนาะตัวเลขยังไม่ชอบนะคะก็นำเนาะ ไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นๆนะคะเพื่อนๆถ้าเลขตรงกันต้อมแนะนำให้เน้นได้เลยนะคะเพื่อนๆคะอีกอย่างหนึ่งเนาะต้อมนะคะขอให้เพื่อนๆนะคะถ้าถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วยนะคะเพื่อนๆทำบุญต่อบุญเราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดนะคะยังไงวันนี้ต้อมพารวยนะคะขออวยพรให้เพื่อนๆนะคะของต้อมทุกๆท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะหลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนนะคะไปไหนมาไหนเนาะพบเจอแต่เรื่องดีๆค่ะเพื่อนๆต้อมพารวยขอตัวลาและจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย